มีชายคนหนึ่งชอบกินไอศครีมมากไอศครีมรสมิ้นท์กินเยอะมากเลยจนหน้าตาเริ่มกลายเป็นสีฟ้าจนแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ไอศครีมกลายเป็นมนุษย์ไอศครีมมาขายไอศครีมแล้วผู้คนก็มาซื้อกินไอศครีมปรากฏว่าอร่อยมากเย็นชื่นใจเพนกวินก็มาซื้อกินไอศครีมเหมือนกันแต่พอกินไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกตัวว่ามันเย็นมากเลยขนาดเพนกวินจากขั้วโลกเหนือยังแข็งไปด้วยเลย มีชายคนหนึ่งชอบกินกล้วยมากกินกล้วยหลายผลเลยกินกล้วยมากจนรู้สึกแปลกๆแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์กล้วยมาเป็นมนุษย์กล้วยแล้วก็มีกอริลลาโผล่มาอยากกินกล้วยกอริลลาก็เลยวิ่งไล่มนุษย์กล้วยและมนุษย์กล้วยก็วิ่งหนีแต่ว่ากอริลลาวิ่งเร็วมากแล้วก็จับมนุษย์กล้วยได้ทันมนุษย์กล้วยก็เลยยอมเอากล้วยให้กอริลลาแต่กล้วยมันดำๆนะกอริลลาก็กินกล้วยแล้วก็สลบไปเลยปรากฏว่าเป็นกล้วยเน่า มีชายคนหนึ่งชอบกินแตงโมมากกินแตงโมเยอะแยะแล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกๆจะแปลงร่างแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์แตงโมหัวแตงโมแต่ว่าเชฟที่หั่นแตงโมให้ชายคนนั้นกินก็ยกมีดขึ้นมาแล้วก็วิ่งไล่มนุษย์แตงโมอยากจะผ่ามนุษย์แตงโมมนุษย์แตงโมก็เลยวิ่งหนีมนุษย์แตงโมวิ่งไปเจอกระบอกปืนใหญ่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมนุษย์แตงโมก็เลยเอาแตงโมใส่เป็นกระสุนปืนใหญ่แล้วก็ยิงใส่หัวเชฟคนนั้นเลยทำให้เชฟคนนั้นสลบลงมนุษย์แตงโมก็รอดแล้ว มีชายคนหนึ่งชอบกินทุเรียนมากกินทุเรียนเยอะกินทุเรียนเยอะมากจนเริ่มรู้สึกแปลกๆเริ่มแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ทุเรียนเหมือนน้ำหนักลดลงด้วยยายแก่คนหนึ่งเห็นมนุษย์ทุเรียนอยากกินทุเรียนก็เลยขอทุเรียนมนุษย์ทุเรียนก็เลยตอบตกลงแล้วบอกว่าจัดให้มนุษย์ทุเรียนก็เลยเสกทุเรียนออกมาเยอะแยะหล่นลงมาจากท้องฟ้ากลายเป็นฝนทุเรียนตกลงมาหัวแตกกันหมดแน่แบบนี้ มีชายอ้วนคนหนึ่งชอบกินโดนัทมากกินโดนัทเยอะแยะจนตัวเริ่มกลายเป็นสีชมพูแก้มโตพุงโตแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์โดนัทหุ่นดีขึ้นด้วยมีเด็กชายคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำอยู่ที่ทะเลไม่ต้องห่วงมนุษย์โดนัทจะมาช่วยแล้วแล้วก็โยนโดนัทไปโดนัทสามารถลอยได้กลายเป็นห่วงยางให้เด็กชายรอดได้จากนั้นเด็กชายก็ได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์โดนัทมนุษย์โดนัทก็เลยเอาโดนัทยักษ์ใหญ่ให้เด็กชายกินเด็กชายตกใจมากแต่ว่าโดนัทมันใหญ่เกินไปเด็กชายกินไม่หมดมนุษย์โดนัทเห็นว่าเด็กชายกินโดนัทไม่หมดก็โมโหมากแล้วก็ปาเด็กชายลงน้ำเหมือนเดิมเลย ชายคนหนึ่งชอบกินข้าวโพดมากแทะกินเละเทะมุมปากจากนั้นชายคนนั้นก็เริ่มแปลงร่างตัวเริ่มเหลืองเหมือนข้าวโพดแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ข้าวโพดหัวข้าวโพดตัวข้าวโพดแต่ว่าอยู่ๆก็มีผึ้งประหลาดพิเรนถือปืนไฟโผล่มาผึ้งยิงปืนไฟใส่ข้าวโพดจนตัวเผาเลยตัวเผาไหม้ข้าวโพดก็แตกกลายเป็นข้าวโพดคั่วแตกไปทั่วเลยข้าวโพดโมโหผึ้งมาเผาทำไมก็เลยต่อยผึ้งเลยจากนั้นมนุษย์ข้าวโพดก็ได้มาทั้งข้าวโพดคั่วแล้วก็น้ำผึ้งเอาข้าวโพดคั่วน้ำผึ้งมาขายอร่อยมากเลยผู้คนชื่นชอบ มีชายคนหนึ่งชอบกินเห็ดมากกินเห็ดเป็นทั้งถาดกินเห็ดเยอะมากจนเห็ดเริ่มโตบนหัวแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์เห็ดจากนั้นต่อมาฝนก็ตกลงมามีชายแก่คนหนึ่งไม่มีร่มต้องนั่งตากฝนอยู่มนุษย์เห็ดก็เลยเอาเห็ดให้ชายแก่เห็ดที่ชายแก่ได้มาชอบฝนมากได้น้ำฝนก็โตขึ้นโตใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นร่มได้เลยสะดวกดีจังแต่พอเห็ดโตขึ้นก็อยากกินอย่างอื่นนอกจากฝนแล้วก็มาดูดหัวชายแก่ต่อแทน มีชายคนหนึ่งชอบกินข้าวมากกินแต่ข้าวเปล่าไม่กินกับกินข้าวเยอะมากจนหัวเริ่มกลายเป็นข้าวแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ข้าวมีหัวเป็นข้าวมนุษย์ข้าวบินได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ทำให้ฝนตกลงมาเป็นข้าวเต็มไปหมดทั่วถนนทั่วบ้านเมืองแค่นั้นไม่พอข้าวยังโตกลายเป็นต้นข้าวเต็มไปหมดเลยกลายเป็นทุ่งนาทั่วเมืองทำให้ทุกคนต้องกลายเป็นชาวนากันหมดถึงจะเกี่ยวข้าวได้หมดมีชายคนหนึ่งชอบกินมันฝรั่งทอดมากกินมันฝรั่งเยอะแยะแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์มันฝรั่งมนุษย์มันฝรั่งใช้แผ่นมันฝรั่งทอดมาโต้คลื่นมาทะเลดูเท่จังแต่ว่าตอนโต้คลื่นอยู่อยู่ๆก็มีปลาโลมาโผล่มาอ้าปากกว้างและปลาโลมาก็ขโมยกินมันฝรั่งทอดไปเลยจนมนุษย์มันฝรั่งทอดตกน้ำต้องว่ายน้ำกลับเลย วันหนึ่งอากาศร้อนชายคนหนึ่งร้อนมากก็เลยเปิดพัดลมเยอะแยะมีพัดลมล้อมรอบเต็มไปหมดมีพัดลมเป่ามากเกินไปทำให้ชายคนนั้นรู้สึกแปลกๆก็เลยแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์พัดลมมีหัวเป็นพัดลมมนุษย์พัดลมไปเป่าลมให้คนจะได้เย็นเป่าให้ชายแก่แล้วว่าชายแก่บอกว่ามันก็ไม่ค่อยเย็นเหมือนเดิมมันลมร้อนๆมนุษย์พัดลมโมโหก็เลยเป่าแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเปิดพลังเบอร์สามจนมีลมแรงมากทำให้คนทั้งชายหาดสามารถบินได้เลย